สำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นการจำลองไฟเนาะ ว่าเป็นกลุ่มขี้ฟ้า แล้วก็ตกลงมาเป็นฝนเนาะ ซึ่งเป็นภาพที่สวยงาม สะกดผู้คนให้เงียบกริบเนาะพี่น้อง เสียงต้นฉบับนี่ก็สิมีเสียงคลื่นของทะเลสาบกระทบกับโขดหิน แต่ว่าก็สิมีเสียงผู้คนโจ๊ะแจ๊จุกจิกนิดหน่อยเนาะ สาวตุ้มก็เลยดูดเสียงออก มันสิได้บ่มีเสียงอื่นรบกวนเนาะพี่น้อง แสงสีเสียงสวยงามอีหลี เป็นภาพประทับใจของระบบไฟเนาะ ซึ่งสาวตุ้มว่าเฮ็ดได้ดีนะ แสงของไฟก็สิสาดสปอตไลท์ใส่กับน้ำพุเนาะพี่น้อง คือเห็นนั่นล่ะ ก็สิเป็นแสงสีที่สวยงามทีเดียว ผู้คนหลากหลายพี่น้อง คนหลายอีหลี หลายคัก สาวตุ้มนี่ออกมานั่งอยู่โขดหินที่มันยื่นลงไปในทะเลสาบเนาะ แต่ว่าเลือกจุดบ่ ตอนแรกนึกว่าแม่นสิบ่มีคนน่ะนะ เพราะว่าไฟนี่มันแสดงตอน 4 ทุ่มเนาะ สาวตุ้มน่ะมาฮอดตอน 2 ทุ่ม ว่าแม่นสิบ่มีคน บาดทีนี้แงะหน้าขึ้น โอ้ย คนเต็ม จั่งว่าไฟอยู่ข้างมุมขวามือหั้น มันมีคนบัง บาดนี้คันสาวตุ้มสิย่างลงไปซ้ายมืออีก ก็มีคนไปนั่งล่ะ ก็เลยจำเป็นต้องอยู่บ่อนนี้ อีกอย่างหนึ่ง พอตะเว็นตกดินมันมืดแล้ว การทรงโต เพราะว่าสาวตุ้มเป็นคนตาบอดสีเนาะ การทรงโตกับการแนมเห็น อันวิสัยทัศน์มันบ่ดี ย้านมื่นตกน้ำ ตกน้ำซื่อๆ ไคละบ่ มันมีหินใหญ่หินน้อย ย้านขาแข้งหักเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มก็เอามาต้อนมาฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ก็สิมีงามบ่แพ้กันคือกัน สำหรับคลิปนี้ก็สาวตุ้มขอลาไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ